ถ้าคุณคิดว่าลำโพง 4 นิ้วให้เสียงดีไม่ได้ หยุดก่อน รุ่นนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณไปทั้งชีวิต นี่คือแบรนด์ระดับโลก Morel Tempo Integral 402 Mark II ลำโพงแกนร่วม 4 นิ้ว ที่ขึ้นชื่อเรื่องระดับ High End สัญชาติอิสราเอล ขนาด 4 นิ้วแบบ Coaxial 2 ทาง กำลังขับ RMS อยู่ที่ประมาณ 60 วัตต์ พีคสูงสุด 140 วัตต์ ความไวอยู่ที่ 89 dB ช่วยให้ขับง่าย วัสดุระดับพรีเมียม Voice Coil Aluminum Hexatech เอกลักษณ์ Morel Tweeter แบบ Integra Dome ที่รวมศูนย์เสียง ทำให้เวทีเสียงแม่นยำ และไม่กระจายมั่ว แนวเสียง เสียงร้องหวาน นุ่ม อิ่ม โทนฟังสบาย รายละเอียดปลายแหลมเนียน ไม่บาดหู เวทีเสียงกว้างเกินตัวลำโพง กลางเด่น ฟังเพลงช้า เพลงร้องโคตรฟิน และยังคุมความคมเวลาฟังลูกทุ่ง อะคูสติกได้ดีมาก เหมาะสำหรับ Eco Car City Car เซดาน SUV หลายรุ่นที่ใช้ช่องลำโพง 4 นิ้วด้านหน้าหรือหลัง บอกเลยว่าซีรีส์ Tempo Integra Mark II เป็นรุ่นฮิตมาก ถ้าอยากอัปเกรดเสียงร้องให้หวานละเอียด นั่งฟังเพลงได้ยาวไม่ล้า ทัก Tenderaudio และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปสินค้าต่างๆ ในทุกช่องทางที่กดถูกใจหรือแชร์ออกไปและเซฟเก็บไว้